มีน้องคอมเมนต์ขอมา แคปชั่นอกหักภาษาอีสานจะโดนใจหรือเปล่ามาดูกัน เซาฮักกะไป เข้าใจเจ้าอยู่ เลิกรักก็ไป เข้าใจเธออยู่ กะเจ็บเติบอยู่ แต่บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใด ก็เจ็บมากอยู่ แต่ไม่รู้จะทำยังไง ฮักเขาหลายๆเด้อ คนที่เจ้าตามหา รักเขามากๆนะ คนที่เธอตามหา โชคดีเด้อล่ะ ที่ผ่านมาก็ขอให้ผ่านไป โชคดีนะน้อง ที่ผ่านมาก็ขอให้ผ่านไป ฟ้าวไปสา เดี๋ยวเขาสิถ่าโดน รีบไปเถอะ เดี๋ยวเขาจะรอนาน จื่อเด้อใจ อยากกอดเขาส่ำใดก็อดเอา จำไว้นะใจ อยากกอดเขาเท่าไหร่ก็อดทนเอา สิลืมได้จั่งใด เจ้าอยู่ในใจ บ่ได้อยู่ในสมอง จะลืมได้ยังไง เธออยู่ในใจ ไม่ได้อยู่ในสมอง ปากบอกไหว แต่ใจเจ็บปานสิขาด ปากบอกไหว แต่ใจเจ็บเหมือนจะขาด เขาเป็นคนพิเศษ ส่วนเฮามันแค่เศษใจ เขาเป็นคนพิเศษ ส่วนเรามันแค่เศษใจ มื้อนั้นได้กอดเจ้า มื้อนี้ได้แค่กอดเสาเถียง วันนั้นได้กอดเธอ วันนี้ได้แค่กอดเสาเถียง